อันนี้เก่าแต่เก๋วนะนี่ เป็นเก่าอยู่แล้วเนี่ยเก๋วนะเนี่ยเก่าเลย เก่ามากอ่ะเก่าแต่ดีอ่ะคุ้มกว่าใหม่อีก พี่โอหน่อยต้นฉบับ
ป้ายเสือฟ้า SE อาดิดาส รวมหญิงชายนะคะลูกค้า เบอร์1นะคะตัวนี้
รวมนะลูกค้า เบอร์หนึ่งสภาพแบบ ไออาดิดาส
อาดิดาส
เซิร์ฟนะ
ไนกี้นะคะ New Balance ค่ะ
อาดิดาสนะ
ตัวนี้เบอร์1นะคะลูกค้าอุ้ยกล้อง ตัวนี้งานกระสอบเบอร์1นะคะเบอร์1เบอร์1ค่ะเบอร์1นะคะ
เอาไนกี้นะคุณลูกค้าไนกี้ครับผม
ปนหญิงชายนะคะ ตัวนี้จะรวมหญิงชายเลยรวมกีฬา
เปิดมาก็แบรนด์แล้วนะ จะเปี้ยงเอาเป็นไง
ขอขยับกล้องนิดนึง
เอาดูเอานะฮะแบรนด์อะไรผมไม่รู้จักนะ
ลดให้เหมือนเดิมนะคะลูกซื้อ2ลด 500เหมือนเดิม
ใช่ฟิลล่านะฟิลล่า ตามไปนะ
รีบอกนะรีบอกรีบอก
ไนกี้ค่ะ
เอาจอแดนนะฮะ จอแดน
เดี๋ยว
ไนกี้นะ
อาดิดาสดิดาส
เราไปยืนหน้ากล้องไปเลย ยืนหน้ากล้อง
เป็นอ่านเป็น
ไปยืนหน้ากล้องไป ไม่ต้อง
ดู
ไม่ต้องเลย
ไนกี้อีกแล้วสวยมาก
อาดิดาสนะฮะคุณลูกค้าอาดิดาสนี่นะ
แบรนด์เยอะมากลูกค้าค่ะ
ไอ้สภาพเบอร์หนึ่งนะลูกค้าใหม่เป๊ะเป๊ะเป๊ะปัง
อันนี้ก็อาดิดาสนะนี่
ตัวนี้เบอร์1นะคะอุ้ยติดกล้องนี้อ่ะ
ไอ้ลูน่านะลูน่า
หนูนานะฮะหนูนานะฮะ
ลูน่าหรือลูลู
ไม่ใช่หนูบ้านนะฮะหนูนานะครับ หนูนาเนื้ออร่อยหมดเลยหนูนาเนื้ออร่อยมาก
อาดิดา ลูลู
อาดิดาสตัวนี้
อันนี้แบรนด์ค่ะ
ขอดูหน่อยดิอยากดูแชมเปี้ยนค่ะ
แบรนด์อะไรไม่รู้จักนะฮะไปดูเอาเอกกุ้ง3ตัวนะฮะ
เฮ้ยสวยนะ Under ยาย Under ขาวจั๊วเลย
Under Under ใหม่มาก
Under ขาวจั๊วเลย แชมเปี้ยนค่ะ
รวมนะลูกค้ารวมชายหญิงนะ โอ้ยนี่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 
ทีนึง
เซอ
ไนกี้
เอาแชมเปี้ยน
ใส่แชมเปี้ยน
โปมาลูกค้า
คุณลูกค้าครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งเลยครับ
กูจะเอาแรงที่ไหน
เซิร์ฟนะเซิร์ฟ
เอาแรงที่ไหนถามจริงอาดิดาสสวยเนาะผ้าใหม่มากลูกค้า
นี่อะไรอ่ะ
เอาพูม่านะ
นี่อะไรเปิด
ของจริงไม่จริงนอน
ไม่รู้อ่ะ หลายยี่ห้อหนูก็ไม่รู้จักนะเอาจริง
อะไรวะนี่ได้ จีอะไร
Under ค่ะ
อู้พูดเก่งนะคะ กูรู้ไม่รู้ใครจะรู้ กูรู้
กูก็ไม่รู้แล้วตอนนี้
เอา
เฮ้ยเขาเลี้ยวไม่ได้ไอ้โจ้โจ้ขยับกระสอบให้เขาดิ
บาสนะครับ บัส เกตบอล
ไนกี้งานปักนะลูกค้า
นี่บาสเกตบอล
งานเขาสวยนะคุณลูกค้างานสวยผ้าใหม่
กระสอบเราอ่ะมัน
โบนิว
ผ้าสะอาดเลยนะ
มันรับ
ร้อย
แบรนด์ก็เยอะด้วยผ้าเขาก็ใหม่งานเขาก็สะอาดนะครับ
ในอาดิดาสลูกค้า
รุ่นนี้เท่าไหร่ครับผม
ค่ะ 77ค่ะราคาเดิม
7,700นะครับราคาเดิมไม่เปลี่ยนนะ
เลขสวยนะลูกค้าเลขสวยนะงวดนี้ 77
กางเกงวิ่งเยอะเชียว
แต่ผมบอกเลยว่าลูกค้าได้ของสวยงานใหม่นะฮะ
ผ้าใหม่ผ้าใหม่อันนี้ Billabong ค่ะ
เดี๋ยวเราบอกเอา อาดิดาสนะ
อาดิดาสค่ะปักค่ะ แบรนด์บึมลูกค้าค่ะอันนี้หนูเอามาซูมข้างหน้าเลยนะ
โอ้
กดซูมไม่ให้อีกกลัวไม่ชัด
ค้าไซเด้อ
เอาลูลูลาล่ามาแล้ว
ลูกค้าชอบมาดูตอนกลางคืนอะ
อันนี้เป็นแชมเปี้ยนนี่
ของหนูอะ แชมเปี้ยนค่ะ เนี่ยกางเกงวิ่งเยอะมากกางเกงวิ่งผู้หญิงเยอะมาก
อะไรนะเปิดลืม
แชมเปี้ยนออเทนติก
บอกเลยว่าโคตรสวยนะฮะกางเกงกีฬานะครับใส่อยู่
แชมเปี้ยนอีกเหรอ
นี่น่ารักเชียวลูกค้า
บ้านก็ได้ออกกำลังกายก็ดีนะฮะ
เอาโจโจ้ดูหน่อย
เดี๋ยวเซิร์ฟ
จะสายแล้ว
เอ้ยอย่าโฆษณาดิเว้ย
Billabong ค่ะ
You're listening to DJ PP.
อาดิดาส งาปัดนะอาดิดาส
งานอะไรนะ
งาปัด
งานปัด
อันเดอร์
ปัดอะไร
Under
นี่
ปัดอะไร
ปัดนะงานปัดนะ
ป่าพิธีเอามาจากชีวิตอ่ะ
เซิร์ฟ
เดี๋ยวร้องไห้
เดี๋ยวมันจะรู้สึกว่าสิ
เอาไนกี้นะเอามา ขาไหล่ขาซ้ายมีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวสั้นตัวยาวนะฮะไม่ต้องน้อยใจใครสั้นใครยาวก็ไม่ต้องน้อยใจนะ
เซิร์ฟ
เดี๋ยวนี้มีอาหารเสริมนะ
อาหารเสริมเหรอ
ถึงไม่ตายไปไง ถึงไม่ตายไปจากโลกใบนี้
เดี๋ยวนี้มีอาหารเสริมนะฮะเสริมแล้วยาวๆนะฮะ น่าจะคนละเรื่องนะ
ไนกี้สวยมากเลยลูกค้าเด็กใหม่
ไอเนี้ย
โอนาวี
โอนาบี้เหรอ
แชมเปี้ยน
อะไรเนี่ย
โอ้โหเขียวถูกใจมาก
Under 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 นะลูกค้า
คือแบรนด์เยอะมากขี้เกียจแงะแล้ว
แบรนด์บึมลูกค้า
แบรนด์เยอะมากลูกค้าดู
ครับ
แบรนด์เยอะมากเลยขี้เกียจ
ยังไม่อ่านก็แบรนด์เยอะอยู่แล้วนะลูกค้านะ
แงะเลย โอ๊ก น้ำอะไรอ่ะ กระท่อมเหรอ อะไรวะ เหมือนน้ำตาลสดเลยพี่ตาอยาก
อยากกินพูดถึง
กินร้อนๆอย่างเงี้ยเนาะ
ใส่มุกไปนั่นน่ะ โอ้พูดถึงกันจริงนะก่อนจะลืมไปแล้วนะ
วิวคะ
ไนกี้
สีเหมือนน้ำตาลสด
แต่ก่อนนี้ทุกวันเนาะ
ออกไลฟ์เหรอยาย
เขาดูถึง เหรอพูดไง
มันคิดว่าเราเอาอะไรเอารองท้อง
แม่สีน้ำตาล สีน้ำตาลสดอันเดอร์ ว่า
ทำฉันทำไม
อาดิดาส
ฉันเกี่ยวอะไร
อันเดอร์ อาดิดาส
ทำฉันเพราะอะไร
รวยแล้วอย่างเงี้ยอาดิดาส
หมดแล้ว
มาเดี๋ยวนี้รวยแล้วเนาะ ออกเดี๋ยวกูออก10 ล้อบ้างแล้ว
ออกไปปุ๊บถอยไปเลยจ้า
จะให้ออก 10ให้กูออก10
ซื้อบ้านถอย
ล้อแล้วเหรอ ขับไม่เกี่ยวนะ
คนปล่อยให้ฝนอะมาเลย คนปล่อยให้ฝนอยากได้อะไรโทรไป เออเลขค่ะ ไม่จิ้มหรอก อยู่ด้วยกันเนาะเฮอเล่
เทเล่
ลูกค้าสวยมากเอาเปิดเพลงเบาทำไมอ่ะ
ไนกี้ลูกค้า
เบา
หัวเยอะมากคือแบรนด์เยอะมากนะคะกระสอบตัวนี้ก้นหญิงชายลูกค้าแบรนด์บึม
แบรนด์เยอะอยู่แล้วลูกค้า แชมเปี้ยน
ตัวนี้ก็กระสอบเบอร์1นะคะซื้อ2ลดเหมือนเดิมลูกค้า คนอื่นเขาไม่ลดหนูลดนะ
ซื้อเยอะลดเยอะนะครับร้านนี้
ใครไม่ลดให้หนูลดเหมือนเดิมจ้ะ
ตัวนี้ซื้อ2ลูกโลไหมครับ
ลดสิคะบอกแล้วว่าลดเหมือนเดิม
เจเจ
ซื้อ2ลูกโล 500บาทนะครับ
เซิร์ฟนะลูกค้า
ใครไม่ลดเราลดจ้ะ น่ารัก
เดี๋ยวจะรีวิวต่อเนื่องนะฮะมีหลายงานเลยครับผม ใครที่เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะอยู่กันยาวๆนะจ๊ะ
เนี่ยลูกค้าดูดิ
สวยมากลูกค้าแบรนด์เยอะนะลูกค้านะใหม่ด้วยภาพใช้ได้นะลูกค้า
งานใหม่ฟิล่า ไหนวะป้ายมันวะ มีแต่ตรงนี้ออฟฟิล่าอยู่นี่
มันมีแบรนด์เยอะนะลูกค้า
อ้าว
เนี่ยเซิร์ฟสวยมากไปทะเลตอนนี้ ร้อนๆอย่างนี้
ไม่ต้องไปทะเลนะฮะอยู่บ้านเป่าสาดน้ำก็นอนได้นะกลิ้งไปกลิ้งมาได้เลยผมบอกเลยว่าสนุกเหมือนกันนี่ไนกี้นะ
ไนกี้งานปักนะลูกค้า
นี่ก็ไนกี้
อ่ะสู้ด้วยสู้ด้วยอ่ะสามนายอุ้ยตัวเองของผู้หญิงน่ารักมาก
รวมนะคะหญิงชายคะกัน
อ้าว กางเกงกีฬานะครับผม 7,700 นะ 7,700 บาทซื้อ2ลูกร้อย
อาเจ็ดอาเจ็ดนะเจ็ดเจ็ดนะเจ็ดเจ็ดหวยจะออกเจ็ดเจ็ดนะงวดนี
500บาทนะครับ ไม่ใช่นะครับหวยอย่าไปเล่นนะฮะ
กระส้อบนี้เหมือนออกผู้หญิงเยอะเลยอ่ะ
เล่นหน่อยก็ดีเหมือนกัน เป็นความหวัง
พูด อะไรกูโมปวด
โอเนวี่
ก็หวยอย่าไปเล่นมันไม่ดีแต่ว่าผมซื้อทุกวัน
ไอ้ ไนกี้ลูกค้าไนกี้
กางเกงผู้หญิงเยอะเลยลูกค้า
อ้าวไนกี้อีกแล้ว
คุณลูกค้าใครที่เข้ามาแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะจะได้มีกำลังใจรีวิว
ไนกี้ จ้า
อะไรวะเนี่ยหัวแม่วะ
ทุกวันนะครับ
ฟอกค่ะฟอกใช่เหรอ
ผมไหว้ล่ะกดไลค์กดแชร์ให้ทีแต่ไหว้ล่ะไหว้งานเลย
ไหนงาน
โอ้โหกูนี่พูดแต่ละอย่างแล้วกูจะกุ้มใจ
ไหว้งานเลยนะฮะ เอา
เออเซิร์ฟ
ตา
ไว้งานเหรอไว้งานเหรอ
ไปดูเอานะฮะแบรนด์อะไรไม่รู้จักนะแต่รู้จักแค่
เยอะมากลูกค้าสภาพใหม่ใช้ได้ลูกค้า
ไอ้ที่รู้ๆก็มีแค่ Nike Adidas Champion มีแค่นี้แหละฮะฟิลล่าอะไรพวกเนี้ย
<laughs> รู้กันอยู่แค่นี้ นอกนั้นเราก็ไม่รู้จัก
นอกนั้นก็คือหูหนวกตาบอดนะฮะ
เอาไปกูนี่แชมเปี้ยนลูกค้า
โชว์เข้าไป
หญิงชายปนกันนะลูกค้าขาแข็ง
เดี๋ยวเขาหาว่าไม่มีแบรนด์ไงก็ให้ดูเนี่ยกางเกงผู้หญิงเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ลูกค้า สภาพใหม่
ขายได้ทั้งชายทั้งหญิง
ลูกค้าอย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้อยู่กันนานๆหน่อยนะครับ
แชมเปี้ยนค่ะ
เอา
ไนกี้ค่ะไนกี้
ในขี้นะฮะขี้ไปขี้มาอย่างนี้แหละ
เนี่ยน่ารักของผู้หญิงลูกค้า
ใช่
หญิงน่ารักมาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อุ้ยน่ารัก
เอาบัสอีกแล้วโคตรสวยอ่ะ
DNA ไนกี้
ตัวนี้สีสันสดใส
อุ้ยน่ารัก
เออ
รัสเซล นี่ไนกี้
นี่ถ้าหาโอ้ยใหม่มาก
ทุกไซส์ลูกค้า
ผ้าใหม่งานสะอาดนะฮะ
ผ้าใหม่
ใหม่ลูกค้า
สวยมาก
ใหม่จริงใหม่จริง
ใหม่ใหม่รีบนะเดี๋ยวหมดนะช้าอดหมดแล้วนะ
ผ้าใหม่จริง
เบอร์ 1นะนี่
บอกเลยว่าใหม่มากผ้าใหม่งานสะอาดมาก
งานปักนะลูกค้า
คือ
ครับบอกเลย
จั่วมาหนึ่งตัวสองตัวมีแบรนด์หนึ่งตัวสองตัวเจอแบรนด์ตลอด
ไนกี้ลูกค้าไนกี้นะ
เนี่ยหยิบมาตัวสองตัวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอตลอดหยิบจับ
อุ้ย
เกินแบรนด์เกิน
นี่
เกินบรรยายเกินครึ่ง
เอ็ด
มากกว่า 80% เขาคือใคร ลูกจ๋าลูกร้องจ้ะ ลูกใครร้องจ้ะ
ลูกชายร้องไห้นะฮะลูกชายร้องไห้
ใครร้อง
อันเดอร์ครับ
เปิดเพลงดังหน่อยฟุกเปิดเพลงดังหน่อย
You're listening to DJ PP.
สวยมากเบอร์หนึ่ง
เอาผู้หญิงก็มีนะครับผู้
หยิบมาจั่วเจอแบรนด์เจอแบรนด์ตลอดเลยนะลูกค้าตัวนี้งานกระสอบเบอร์หนึ่งนะคะป้าย SE นะซื้อ2ลดอีก
ปงหญิงปงชายนะผู้หญิงนี่โอ้โหน่ารักน่ารักเท่านั้นเลยเนี่ยแชมเปี้ยนนะแชมเปี้ยน
แบรนด์เยอะนะลูกค้านะ
500นะคะ
แรงเยอะแน่นอนครับ
แบรนด์เยอะมากหยิบมาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอรับรองเลยว่าไม่แบบไม่ผิดหวังแน่นอน งานตัวนี้เบอร์หนึ่งนะคะสะอาดแล้วก็ใหม่ด้วย
แบรนด์เยอะนะฮะแต่ไม่รู้จักที่รู้ก็มีแต่ Nike Adidas Champion นะฮะแค่นี้แหละ
นี่อะไรอ่ะไนกี้ไม่ใช่หรอ
ของผู้หญิงก็เยอะนะลูกค้า ไหนอ่ะ
เนี่ย Dri-FIT
ไม่ได้ดูเลย
แล้วเองไม่โชว์ไนกี้อันนี้โอเน
อันเดอร์ลูกค้าอันเดอร์นะ
เอา
วี่
แชมเปี้ยนนะ
แชมเปี้ยนนี้โอเนวี่ เปล่า ไดสกินค่ะไนกี้ค่ะ
นี่ก็ไนกี้นะไนกี้งานปัดนะครับ
นะ เดี๋ยวเจอแบรนด์เดี๋ยวเจอแบรนด์แล้วเราโชว์ให้ดูทุกตัวนะพี่นะงานประมาณรีวิวเลยนะคะ7,700ซื้อ2ลด500ซื้ออีกยดเยอะนะคะ
ซื้อเยอะรถเยอะนะ
เยอะลดเยอะ
โอเคหมดแล้วนะครับ
ลูกค้านะ
ใครรับลูกรีวิวส่งฟรีให้เหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวใครแอบใส่ไว้เนี่ย
ไป
ไปนี้นะ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณมากค
เสือดาว
ะ
รับที่ดูกันนะครับ